พี่นิวบอกว่าฉันส่งให้ตั้งนานไม่เห็นชมแบบนี้เลย <laughs> พี่นิวบอกว่าส่งคืนพี่ด้วยนะปันนะ น้องออมมาน้องชมใหญ่เลยนะ อะไรเหรอคุณอ้น ได้รับเสื้อแล้วสวยมากใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้บ่ สักนิดนึง อะไรอะ อะไรอะ <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นเอฟเฟกต์อุ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะช่วงนี้ช่วงเปย์เหรอ ช่วงนี้ไม่รู้จะเอาเงินทำอะไรใช่เปล่า แวะมาเปย์พี่ได้พี่พี่จะ ระบายความทุกข์ที่ใช้เงินเยอะของน้องได้ เงินเหลือจังเลยอ่ะทุกข์ใจไม่รู้จะทำยังไงดีเปย์พี่ได้พี่จะรับความทุกข์นั้นไว้หมดเลย มาตรฐานอยู่ตรงไหนครับพี่นิวถาม พี่นิวถามหรือคุณอ้นเอ้ยหรือว่าคุณหนูนาถาม ใส่อยู่เลยใส่ได้ค่ะ ต้องดูแบบที่ปันแจ้งว่าเป็น oversize เป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ดูไซส์ให้ตรงกับ ตัวเองใส่แต่ถ้าเราจะไปดูวัดจาก วัดจากไซส์ปกติที่เราซื้อทุกครั้งอ่ะมันก็จะคลาดเคลื่อนนะคะเหมือนรองเท้าอ่ะบางรุ่นอ่ะสามเก้าบางรุ่น เบอร์หกบางรุ่นเบอร์เจ็ดอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณลุงนัทด้วยนะคะ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันล่ะลุงนัทไม่เห็นลงชื่อมาบ้างเลย สาวมาเรามีพิรุธทันทีไม่มี ปกติค่ะพิรุธอะไรปกติทุกอย่างเลยไม่มีพิรุธ ตกกะปิทุกอย่าง
ผิดที่ฉัน
ไม่เห็นชมลุงเลย <laughs> ชมแล้วชมในใจลุงไม่ได้ยินเองอะ ชมในใจเมื่อกี้ เสื้อพี่ เกือบจะเป็นแขนยาว
เธอคือรักที่
พี่สั่งไซส์ผิดเหรอ ไม่มีก็ไม่มีเราเจอกันทุกเวลาอยู่แล้ว โอเค
เลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอย ปล่อยให้ลอย
<coughs> พี่สั่ง L L ก็ใหญ่ L จะเป็น เอ็กซ์ แอล ทันที เจอในฝันเมื่อคืนเลยใช่ไหม L ก็จะประมาณ เอ็กซ์ แอล แต่หนูว่า L ก็ L ก็สวยนะเป็นแบบ oversize จะไม่เข้ารูปมากอืม เข้ากับเสื้อเดอะไหม
แต่ก็รู้สักวันคงจะ
เอ็กซ์ แอล ใหญ่ ใส่ไปเถอะเพื่อความสบายใจดีกว่าเอฟไม่ทันนะ บางคนเขาไม่มีนะ มีเสื้อไหมคะ เสื้อเหลือไหมคะอะไรเงี้ย บางคนเขาตามหานะ แต่ไม่มีหรอก ตามเป็นพิธี <laughs> ตาม ตามให้เป็นพิธีไปงั้นอะ ไซส์ M พอดีแต่ว่า ปันอะใส่ไซส์ S ปันก็สั่ง S มาเพราะว่ามันจะเท่า M ตัวละสองแสนเลยเหรอ เขารอคอลเลกชันใหม่ก็ได้ <laughs> อยากได้เหลือง สีเหลืองมันเป็นต้องเป็นเหลืองแบบ เหลืองมัสตาร์ดอะที่ไม่ใช่เหลืองอ่อนนะคะ ดีนะสั่ง S ตอนแรกสั่ง M ถ้า M ก็คือตัวบอลเลิกเลย ตัวบอลลักบักกักอะ เข้าใจภาษาหนูปะ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเป้ากระดาษ
มาสูง
ลำบาก เริ่มจะ
อยาก ได้ เหลืองเหมือนกัน เหลืองเหมือนเสื้อกวางครับอ๋ออันนั้นก็เหลืองมัสตาร์ดใช่ เพราะว่าถ้าสกรีนแล้วมันจะมองไม่เห็นถ้าเป็นสีเหลืองอ่อนถ้าเป็นพาสเทลอะไรเงี้ย จะไม่เด่น ใจทำฉัน ทำยังไงให้นอนได้ได้ให้นอนได้แบบสักแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยทุกวันนี้นอนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั่วโมงอะทุกคน นอนทีอะเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นหกโมงเช้า เมื่อเมื่อเช้าล่าสุดตื่นตีห้าดีกว่า ไปเข้าห้องน้ำแล้วมี่มันมา ตื่นตีห้าลงมาส่งข้างล่างแล้วก็ ไม่ยอมออกก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม จิบเบียร์หลับ จริงเหรอ เขาใส่ยานอนหลับในนั้นเหรอ นอนสามทุ่มสามทุ่มกินข้าวอยู่เลยอะ กลับมานี่นะ ไปซื้อของมานะสมมุติว่าสักหกโมงอ่ะกลับมาทำกับข้าว ทุ่มหนึ่งละกินข้าวสองทุ่มสามทุ่ม แล้วก็เล่นมือถือสี่ทุ่ม กำลังผลักไสกันไปอาบน้ำห้าทุ่ม ต่อคิวอาบน้ำ พี่ปันอาบที พี่มิ้นครึ่งชั่วโมง พี่ปันครึ่งชั่วโมง อะ เที่ยงคืน เที่ยงคืน เปิดแอร์รอเย็นอีก รอแอร์เย็นอีก เที่ยงคืนแล้ว รอแอร์เย็นอีกสักแป๊บหนึ่ง ขึ้นไปกว่าจะหลับดิ้นไปดิ้นมาตีหนึ่ง <laughs> เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆ ถามปางดิ นอนได้ทั้งวัน นอนยังไง คุณรู้ได้ไงว่าเขานอนทั้งวัน เขาไม่ได้ตอบแชทไม่ใช่หรอ ถ้าเขานอนอะ หรือว่าคุยกันทั้งวันทั้งคืน ให้สงสัยแล้วเนี่ย ต้องโทรแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่อ่ะครึ่งชั่วโมงใช่เปล่า สองนาที บางวันก็ไม่อาบ ทำไมไม่ลองอาบพร้อมกัน อาบไม่ได้มันแคบ ถ้าอาบจากคนละครึ่งชั่วโมงมันจะเป็นสองชั่วโมงครึ่ง อย่าว่าไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เขาทำงานกันอยู่เหรอ สี่โมงครึ่งแล้วนะ เลิก เลิกยัง เลิกกับเขาหรือยัง ถามแค่นี้ เลิกกับเขาหรือยัง เก็บขาก่อน นอนทั้งวัน ผมก็ง่วง เราก็ตื่นมาพักผ่อนบ้างนะ บางทีอะ เราจะนอนอย่างเดียวไม่ได้มันเมื่อย เราก็ต้องตื่นหัด หัดตื่นมาเพื่อพักผ่อนบ้าง นานแล้ว นานแล้วยังลืมเขาไม่ได้เลย เลิกสองทุ่ม เลิกสองทุ่มดูไลฟ์หนูได้ไง หัวหน้าคะ หัวหน้า หนูมีอะไรจะบอก เลิกแล้ว เลิกงาน เฮ้อ เลิกกับเขา วันนี้ยิ่งรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แอบแอบอ๋อ มีเบอร์หัวหน้าไหม แอบมาดูได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีใครแอบมาดูนี่หนูน่าจะไม่มีคนดูหนูเลยอะ เลิกห้าโมง อีกอึดใจเดียว ยี่สิบห้านาที หัวหน้าก็ดูพี่ด้วย ใครหรือ ใครหรือ ทำงานก็เหมือนไม่ได้ทำหรอครับ <laughs> เราเรานั่งรอเงินเดือนออกเฉยๆใช่ปะ เขาจ้างให้เรามานั่งรอเงินเดือนออก มันจะมีที่ไหนงานง่ายๆรายได้ดีอ่ะขนาดนี้โอ้โห งานง่ายๆรายได้ดี งานเยอะก็ขี้นาน งานน้อยก็ฉี่นาน งานที่พี่ทำงานที่พี่ทำเขาให้นั่งเฝ้าโต๊ะเปล่าแล้วโต๊ะหาย สวัสดีค่ะน้องปีใหม่ น้องบอกว่าพี่รู้ได้ไงว่าหนูเข้ามาดูหนูยังไม่บอกอะไรเลย รู้ได้ไงอะ ขายเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม นั่งเฝ้าโต๊ะ
คนอย่างฉันเท่านี้มันก็เกินพอ แต่เธอยังไม่พอ จะไม่ฝืนไม่ดึงเธอไว้ ไม่รั้งใจ
กำลังจะถามทุกคนว่า วันงานน่ะอยากให้มิลันกับปันทำอะไร เดี๋ยวจะเก็บพิจารณา จดก่อน วันงานที่ยี่สิบ เอฟ ซี บอกว่าอยากให้ทำอะไรบ้าง เจาะท่อก๊าซ พี่เป็นคนเจาะเหรอ หอมแก้ม ไม่ใช่แบบนั้นอะไม่ใช่แบบนั้นอะแบบ ถ้าจะให้ร้องเพลงจะให้ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่งสวย พี่ไหวละ ร้องเพลงอะไรคะเต้นเต้นเพลงอะไร ถ้าให้เต้นอ่ะจะให้เต้นเพลงอะไร พี่มินเต้นพี่ปันร้องให้พี่มินเต้นเพลงอะไรให้ให้พี่ปันร้องเพลงอะไร เต้นเมลอน เมลอนของคุณหนูนากับพี่นีเขาจองไปแล้ว เมลอนโอ้โหเดือนหน้าก็เก่าแล้วเมลอนนะ อยากไปเสียดายรอบนี้รอบนี้คือจัดหนักจัดเต็มมากพี่ ปันร้องเพลงถนัดเลย เพลงถนัด หนูหนูไม่ถนัดสักเพลงเลยอะหนูแค่อาศัยว่าจำ จำดนตรีและเนื้อร้องได้บ้างแต่ว่าถนัดไหมไม่ถนัด <laughs> เป็นคนร้องเพลงลูกทุ่งก็ร้องไม่เพราะแต่ว่าชอบฟังเพลงลูกทุ่งแต่ร้องไม่เพราะแล้วก็ อืมนั่นแหละอย่างที่พี่รู้แหละสภาพหนูอะ สาวบางโพอือหือ ใครมันจะไปร้องทันเต้นหรือร้องเนี่ยเพลงเนี้ย เขาให้เต้นหรือร้องเนี่ยเพลงเนี้ยเต้นใช่ไหม จะไปเต้นยังไงสาว สาวบางโพนี่เพลงดึกดำบรรพ์มากอะ แบบว่า ไปที่ไหนอะจะต้องมีเพลงนี้อะ นึกภาพพี่มินเต้น พี่ยังนึกไม่ออกเลย เขาจะเต้นยังไง เพราะว่าปกติเขาก็ไม่ค่อยเต้นอยู่แล้วปกติจะแบบจะเห็นแค่มือที่แบบเอออะไรเงี้ยคือเหมือนที่เห็นในในเนี้ยในตอตอในช่องพี่มิ้นก็จะเต้นประมาณเนี้ยแต่จะไม่แบบ ไม่เคยเห็นแบบทั้งตัว <laughs> ไม่เคยเห็นเขาเต้นทั้งแบบทั้งตัว จะมีเฉพาะแบบไป meeting มีงานที่แบบร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็จะเห็นพี่มิ้นยืนเต้นบ้างเอออันนั้นนะคือเต้นแล้วจะให้เต้นแบบไหนก่อน เดี๋ยวพี่มิ้นเป็นเสาให้ ไม่ดีนะ นึกภาพพี่มิ้นเต้น คุณอ้นคุณจะมานั่งนึกคุณต้องมาเห็นด้วยตา เดี๋ยวเราจะอ้อนวอนก่อน พี่มิ้น พี่มิ้นคะ พี่มิ้นร้องพี่กวางเต้นไปเลยจบๆเนาะ แล้วคิดดูพี่มิ้นร้องอะพี่มิ้นร้องถูกไหม พี่มิ้นร้องเพลงถูกไหม ดุกดิกเอางานยากมากนะถ้าให้เรื่องเต้นอะเพราะว่าไม่เคย สาวให้พี่ปัน เพลงงูอือหือ ให้ปันนั่ง ยิ้มหวานหวานห้านาที ก็นานโพดเหงือกจะแห้งแล้วแบบฟันแห้งแล้วหนูต้องดึงมาปิดนี้ อย่าว่าลูกพี่ผมไม่ได้ว่าแต่พูดถึงว่าทุกคนก็จะรู้ว่าพี่มิ้นเขาถนัดแบบว่าด้านคำคมคารมคมคายที่เกี่ยวกับคำสอนเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นแต่ว่าเรื่องเต้น เขาดีกรีเด็กถือป้ายเขาไม่ได้ดีกรีแดนเซอร์ เออ แล้วก็เรื่องร้องก็อย่างที่ทุกคนได้ยิน เขาชอบเอาเพลงอื่นมาผสมอยู่ในนั้นด้วย ฉันต้องพาเขาไปเรียนคอร์สอะไร แต่ถ้าวันนั้นออกมาแล้วพี่มิ้นทำได้นะ ทุกคนจะต้องแบบทึ่ง ทุกคนจะต้องงงตาแตกเลย แบบ <gasps> มิลันเต้นเหรออย่างเงี้ย มิลันร้องเพลงได้ด้วยเหรออย่างเงี้ย เต้นแบบสั้นสั้นสั้น ฮะ ให้พี่มิ้นนั่งยิ้มเราเหรอ เดี๋ยวเสียบุคลิกอะ <laughs> เดี๋ยวเสียบุคลิกเหรอ ให้ไปเป็นหุ่นเฉยๆให้ไปนั่งอยู่ในงานเฉยๆเหรอ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาจะ ไม่ได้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  คุณอ้นไม่มา คุณอ้นไม่มีของที่ระลึกนะในงานอะ คุณอ้นสะสมไม่ครบคอลเลกชันนะ เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเศร้าหา เดี๋ยวพี่มินก็กลับแหละ ถ้าไม่มีงานด่วนนะ เอามาขายให้ก่อน ไม่ได้หรอก พิเศษเฉพาะในงานค่ะ ถ้าอยากเป็นคนพิเศษก็ไปลงชื่อ <laughs> อยากพิเศษก็ไปลงชื่อสิ เดินพบปะ เอฟ ซี ก็ต้องเดินอยู่แล้วพี่ทีปอันนั้นนะเป็นเรื่องปกติ ถ้าแบบว่าเราเจอ เอฟ ซี อะไรเงี้ย เราต้องแบบ อันนั้นเป็นเรื่องปกติเลย เอาที่แบบแปลก แปลกใหม่ ว้าว นอกจากจะพี่มิ้นแต่งผู้หญิง เฮ้ย ว่าตอนนี้ เดินพบปะ เอฟ ซี น้องปันทำอะไรก็ได้แต่อย่าลืมไลฟ์สดถือว่าสงสาร เอฟ ซี ที่ไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ แน่นอนค่ะ วันนั้นมีไลฟ์นะคะ มีไลฟ์ก็ ฝากติดตามด้วย ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าตอนนี้ใครยังไม่ว่างก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีโอกาสแล้วใกล้ๆวันว่างก็ลงได้นะคะ ลงได้จนถึงนู่นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขายังไง นะ แต่ปันบอกว่าลงได้ไปก่อน เขาอาจจะปิดแล้วก็ได้ เพราะว่าห้องเต็ม จะเต็มได้ไงมาไม่ถึงเท่าไหร่ คน โดยพบว่า เอฟ ซี ธรรมดาตีลังกา ให้ตีลังกาเลยเลย ไม่ขอโทษหาได้บอตอนนี้ รับสายน้อง คนดี ไปก่อนจ้าเดี๋ยวมาใหม่โอเคครับ แวร์มิน มินไม่อยู่ มิน ให้ปันปิดตาตีโม่ ปิดตาตีหม้อฮะ มันไม่มีหม้อให้ตีหรอก เพลงก็เศร้าค่ะ
ความคิด
เป็นลมฉันคงจะปลิวหาย ก็คงไม่ไหว
คิดถึงเป็นฝน ฉันคงจะจม
จะพูดอะไรอ่ะหนูลืมไปแล้วอ่ะ จะพูดอะไรอ่ะ
เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า
เวลาทำให้
ทำ
เดี๋ยวครับเพลงเศร้าอย่าเปิดเลย คุณจะเศร้าทุกสถานการณ์เหรอคุณอ้นคุณมีอะไรที่แบบชีวิตไม่เศร้าไหม เห็นเศร้าทุกวันเลย
อยู่ เสมอ ดอกไม้ก็คงไม่สวย ถ้าแสงไม่มาเจอเหมือนฉันไม่ได้เจอเธอ ยิ่งคิดยิ่ง
เสียงเหมือนมีรถมา
รอบตัวมันดูเปลี่ยนไป เมื่อไร
เขาบอกว่าใช้เพลงนี้จีบคนคุยวันละท่อน จนทุกวันนี้คบกันแล้วค่ะ
ตอนเช้าก็ยังเบลอเพราะฝันถึงเธอเมื่อคืน
สายก็ยังไม่ลืมหน้าเธอ แล้วก็ยังเบลอ
คำก็ยังไม่มาไม่รู้จะอธิบายเธออย่างไร ก็คงมัน
คิดถึงเธอเธอเธอจะเชื่อไหมคิดถึงจริงๆอยากรู้เธอเป็นอย่างไรคิดถึง
จังเลยอยากให้เธอ
รู้ ติดปะคิดว่าติดปะถ้าคุณอ้นไปเอาเพลงนี้ไปส่งให้เขาอ่ะ เขาก็จะบอกว่าอะไรส่งอะไรมานักหนาเนี่ย ทุกวัน ส่งให้เขาทุกวันยังเป็นได้แค่พี่น้อง ดีนะเขายังให้เป็นพี่น้อง มันมากมายคิดถึงเธอ เช้าก็ยังเบลอเดี๋ยวรอพี่มิ้นมาก่อนแล้วเราจะ ทิ้งทุกคนอีกอะง่วงนอนนะ ตอนอยู่คนเดียวไม่เห็นง่วงนอนเลยเล่นแต่เกม อย่าบอกพี่มิ้นนะเดี๋ยวโดนด่า เธออธิบายเธออย่างไร ก็ คนนั้นคิดถึงเธอ เขาจะฟังแนวนี้หรือเปล่าเราไม่ได้ส่งเพลงไปให้เขาไง เราส่งเนื้อร้องไป พิมพ์ไปถ้าความคิดถึงเป็นลม อะไรวะนั่นแหละ <laughs> เป็นคนหลายหาวค่ะ <laughs> ไม่ใช่เป็นคนสามหาวเป็นคนหลายหาว หนูนอนน้อยอ่ะแต่หนูก็นอนอยู่ ถึงบางทีมันก็มีเบอร์บ้าง น้ำตา แล้วอยู่สองคนทำอะไร ถึงไม่ง่วงอยู่สองคนเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยู่สองคนอยู่กับมี่ด้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่มีมี่อยู่ด้วย เมื่อนั้นก็จะไม่ใช่เวลาของเราเลย เธอ อุ้มมี่มานี่หน่อย ให้เข้ามี่ยัง เธอเอามาหน่อยอยากอุ้มมัน ให้มันมานอนตรงนี้ อย่างเมื่อวานเอาของมานั่งนับ ก็ไปอุ้มมี่มาแล้วก็เอามานอนบนตักแล้วมันก็ไม่อยากอยู่อ่ะเข้าใจไหมมันอยากนอนที่แบบพื้นอ่ะ โอเคโอเคไม่อยากนอนตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะนอนตรงนี้ก็คือต้องให้มี่อ่ะเอาเอาตัวมาติดกับขาตัวเองตลอดเวลา จะต้องนอนตรงนี้ห้ามไปนอนตรงอื่นจะต้องนอนติดกันตรงนี้ ส่วนตัวเองก็ทำงาน แต่แมวต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลา แบบฉันก็รำคาญแทนมูมี่นะบางทีอืม โอ้ยนินทาไม่ได้เลย นินทาไม่ได้เลยอ่ะ
มีคนเข้ามายุ่งให้ยอมได้ไง นิ่งก็คงไม่ไหวก็เพราะว่าเธอน่ารักจนไม่แบ่งใคร
ติด skinship พี่มิ้นติด skinship แมว
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่
ร่างกายต้องการเติมแมวตลอดเวลา เติมแมวหน่อยค่ะขอเติมแมวหน่อยได้ไหมคะ ขอเติมแมวหน่อยได้ไหมนะ ได้ไหมนะเติมแมวหน่อยได้ไหมนะ ได้ไหมนะได้ไหมนะ ได้ไหมนะได้ไหมนะ ขอเติมแมวหน่อยนะคะ ขออุ้มหน่อยเร็ว ขออุ้มหน่อยค่ะ โอ้ยเติมแมวหน่อยนะเติมแมวหน่อยได้ไหมนะ ตื่นแล้วเหรอ นอนทั้งวันเลยเราอะ หนูนอนทั้งวันเลยนะหืม มีคนมาน้องมีคนมาอุ้ยอุ้ยมีคนมา ใครใครมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัว
สงสัยกินข้าวไม่อิ่ม พักผ่อนไม่เพียงพอ มึงหูเออ
ไปแล้วลงไลฟ์ก่อนนะทุกคนจะไปซื้อของ
โอ้ยเป็นเป็น เป็นลมเมื่อกี้นั่งไม่เลย น่าจะนอน ตีหนึ่งมั้ง อยู่ดีก็ โอ้ย